ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในการแยกตัวประกอบเนาะอันนี้ EP ที่ 3 แล้วจ้า EP จบแล้วนะคะอ่ะการแยกตัวประกอบนะคะใน EP นี้เนาะคุณครูก็จะมาพูดถึงนะคะวิธีการแยกตัวประกอบนะคะอีกวิธีหนึ่งเนาะใน EP ที่แล้วนะคะเราพูดถึงการใช้แผนภาพต้นไม้ใช่ไหม EP นี้นะคะเราจะ มารู้จักอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการใช้การหารสั้นนะคะในการแยกตัวประกอบค่ะ หารสั้นหน้าตาเป็นยังไงบางคนยังโอ้ขอนึกแป๊บนึงนะคะ ใช้การหารสั้นในการแยกตัวประกอบเนาะทำยังไงนะคะอันเดี๋ยวลองดู ข้อสำคัญเนาะของการใช้วิธีการหารสั้นนะคะที่เราจะต้องระวังมากกว่าการใช้แผนภาพต้นไม้นะคะก็คือเราจะต้อง เลือกใช้นะคะหรือว่าหยิบใช้แต่จำนวนเฉพาะ เนาะเราจะหยิบใช้แต่จำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเลือกวิธีนี้หรือว่าต้องทำวิธีนี้นะคะเราจะต้องมีเหมือน <laughs> จำนวนเฉพาะวางเรียงกันอยู่ในสมองของเราอยู่ในใจของเราแล้วแล้วเราก็เลือกหยิบจำนวนเฉพาะนะคะมาใช้เป็นตัวหารนะคะหารจำนวนที่เราต้องการจะแยกตัวประกอบนั้นโอเคนะโอ้โหบางคนฟังเป็นเรื่องราวแล้วโอ้โหดูวุ่นวายนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะจริงๆมันก็ไม่ยากหรอกนะคะ ตัวอย่างเนาะคุณครูจะแยกตัวประกอบของ210นะคะโดยใช้วิธีหารสั้นนะคะ หารสั้นเครื่องหมายก็คือเครื่องหมายหารเนาะแต่ว่าเขาหงายท้องนะคะ จะไม่มีการเอามาหาผลลบนะคะแล้วชักลงมาเราจะตัดวิธีนั้นออกไปใส่แต่ผลหารอย่างเดียวนะคะ210ตั้งไว้ก่อนนะคะจากนั้นใส่เครื่องหมายหารสั้นหงายท้อง โอ้โหเส้นเบี้ยวมาก210หงายท้องเนาะแล้วเอาอะไรมาหารดีใช่ไหมบางคนบอกอ้าวแล้วเอาอะไรมาหารนะใครจะรู้อะนะคะอันนี้แหละนะคะจำนวนที่เราจะเลือกเอามาเป็นตัวหารเนาะนักเรียนจะต้องหยิบมานะคะจาก list จำนวนเฉพาะที่อยู่ในสมองอันใหญ่โตของพวกเรานะคะจำนวนเฉพาะอะไรก็ได้หยิบมาเลยนะคะขอแค่ว่าเป็นจำนวนเฉพาะเนาะหยิบมานะคะจำนวนเฉพาะก็2 3 5 7 11 13จุดๆๆไปเรื่อยๆถูกไหมคะที่ฝากให้ท่องมาเนาะ จำนวนเหล่านั้นแหละนะคะหยิบมาจำนวนไหนก็ได้ขอแค่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้น ถนัดเลขไหนเอาเลยนะคะ210เนาะที่คุณครูเล่าไปเมื่อ EP ที่แล้วใช่ไหมคะสังเกตหลักหน่วยเนาะเป็นเลข0เลข2เลข4เลข6เลข8ถ้าเป็นเลขเหล่านี้คือเลขคู่เลขคู่ก็คือใช้แม่2ลงตัวแน่นอนถูกไหม หรือว่านะคะเลข0กับเลข5เนี่ยมันจะมีแม่5ที่ลงตัวอยู่แล้วถูกไหมแม่5คูณแล้วในบรรดาแม่5นะคะมันก็จะมีแค่เลข0กับเลข5วนๆอยู่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลข0นี้เราก็สังเกตได้เลยว่าใช้แม่5ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะ210เนาะ นักเรียนก็จะสามารถเลือกได้ 2 แม่ต้นๆง่ายๆนะคะ ก็คือไม่แม่ 2 ก็แม่ 5 นะคะครูขอเลือกแม่ 5 ละกัน เห็นมันเป็นเลข0เนาะอยากใช้แม่ 5 นะคะ คราวนี้นะคะก็เป็นเรื่องของทักษะการหารสั้นนะคะ ที่เรามีติดตัวมาตลอดหลายปีนะคะ หารสั้นทำยังไงเนาะก็คือเหมือนหารยาว แต่ว่าเราไม่ต้องหาผลลบแล้วก็ชักหลักถัดมาลงมาอะไรเงี้ยนะคะ เราจะต้องเหมือน ท่องสูตรคูณในใจเนาะแล้วก็เขียนผลหารไว้ด้านล่างของเครื่องหมายหารได้เลยนะคะ ท่องตามครูแล้วจะง่ายใครจำไม่ได้นะ ท่องสูตรคูณแม่ด้านหน้าก่อนนะคะ ให้ใกล้เคียงกับตัวเลขที่อยู่ข้างในเนาะหรือว่าตัวตั้งนะคะ ไล่จากหลักที่อยู่หน้าสุดก่อนเนาะไล่จากหลักที่อยู่หน้าสุดก่อนนะคะ ท่องแม่5 5อะไรได้2ไม่มีถูกไหมถ้าสมมติว่ามันไม่ได้นะคะ นักเรียนรวบไป กับหลักถัดมาเลยเนาะจาก2เฉยๆก็รวบมากลายเป็น21นะคะ คราวนี้ก็ท่องเหมือนเดิม5อะไรได้21 5 4 20ใช่ไหมคะ4ที่ว่าเนี่ยคือผลหารและใส่4ไว้ด้านล่างก่อนเนาะ5 4 20แต่ว่าเรามี21ใช่ไหมคะแสดงว่ามันมีเศษ1เนาะเศษ1นั้นเราจะทดไว้หลักถัดมาก็คือข้างหน้าเลข0ใช่ไหมเพราะว่าเราเมื่อกี้เราหารถึง21ไงใช่ไหมคะพอมันมีเศษเราก็เลยทดไว้หลักถัดไปที่ติดกันเนาะจาก0เฉยๆนะคะมีเขาทดมาด้วยอีก1เนาะกลายเป็น10นะกลายเป็น10นะคะคราวนี้ก็ท่องเหมือนเดิมเลยนะคะ5อะไร ได้10ก็5 2 10ใช่ไหมคะก็ ใส่2ข้างหลังเลข4เลยก็จบแล้วไม่มีเศษ แม้เพราะว่าเราเลือกเลข5มาให้มันหารลงตัวนะคะจากนั้นได้ผลหารมาเป็น42นะคะนักเรียนก็หารต่อไปอีกหารไปเรื่อยๆจนกว่ามันผลหารมันจะเป็นจำนวนเฉพาะจนหมดเท่านั้นเองนะคะเราก็หารอย่างทรหดต่อไปนะคะ ใส่เครื่องหมายหารต่อไปได้เลยไม่ต้องตั้งหารใหม่นะ ใส่เครื่องหมายหารต่อไปได้เลยค่ะจากนั้นก็เลือกจำนวนเฉพาะที่เราจำได้นะคะแล้วคิดว่าหารแล้วลงตัวเนาะเอามาหารจำนวนที่เป็นผลหารเมื่อตะกี้นะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็น42ละนะคะ จำนวนเฉพาะอะไรเนาะที่ลงตัวกับ42นะคะ หลักหน่วยเป็นเลข2เนาะเป็นเลขคู่นะคะแม่2แน่นอน ถูกไหมเห็นไหมถ้าเราสังเกตบ่อยๆนะคะเราจะเซียนขึ้นอย่างแน่นอน จากนั้นนะคะหารสั้น42โดยใช้2ท่องตัวเลขข้างหน้านะท่องสูตรคูณแม่ข้างหน้านะคะให้ใกล้เคียงกับตัวเลขข้างใน ข้างในเครื่องหมายหารเนาะโดยไล่จากหลักแรกไปก่อนนะคะ2อะไรได้4 2 2 4ถูกไหมใส่ผลหารไว้ด้านล่างนะคะถ้ามันลงตัวเราก็ไม่ต้องทดไปหลักถัดไปเนาะก็หมดนะคะจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะคะท่องสูตรคูณตัวหน้าเนาะให้ใกล้เคียงกับ หลักถัดไปพอมันไม่มีทดเราก็มองว่ามันคือ2เฉยๆก็ได้นะคะ2อะไรได้2เนาะก็2 1 2เรียบร้อยไม่มีเศษเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นเลขคู่มันลงตัวพอดีนะคะจากนั้นเราก็หารต่อไปอีกค่ะด้วยความทรหดอดทนนะคะ เลือกจำนวนเฉพาะมาสักตัวหนึ่งนะคะที่คิดว่ามันลงตัวกับ21เนาะเฮ้ยคราวนี้หลักหน่วยเป็นเลข1แล้วอ่ะมันไม่ใช่เลข2อ่ะมันจะลงตัวได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใจเย็นๆนะคะ2ไม่ได้ก็ลองแม่3ดูเนาะ3มันก็ถัดๆกันอยู่แบบนี้แหละนะคะผัดๆกันใช้กันอยู่อย่างนี้แหละ2ไม่ได้ก็ลอง3ดูนะคะ3เพราะเป็นเพื่อนซีกับ2 2ไม่ได้นี่3น่าจะได้ละ3อะไรได้21นะเนี่ยก็ลองท่องแม่3ดูนะคะ3 7 21น่าจะลงตัวเนาะนะเราก็ใช้แม่3เลย คราวนี้หารสั้นเหมือนเดิมค่ะท่องสูตรคูณ ตัวหน้าเนาะให้ใกล้ข้างในนะคะ3อะไรได้2ไม่มีนะคะเราก็รวบไปเป็น21เนาะ3อะไรได้21ก็3 7 21นั่นเองนะคะ ใส่ผลหารไว้ด้านล่างได้เลยเนาะคราวนี้ถ้านักเรียนลองสังเกตนะคะผลหารของเรามันเป็นเลข7เนาะเลข7เป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้วถูกไหมเพราะว่าเลข7ถ้าเราหารต่อไปอีกอ่ะมันก็ไม่มีแม่ไหนมาแล้วยกเว้นแม่7ถูกปะหรือว่าแม่1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็หมดสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าผลหารเป็นจำนวนเฉพาะก็จบแล้ว หรือบางคนแบบอยากสบายใจอ่ะ คือขอซะหน่อยนะคะขอหารด้วย7แล้วหมดด้วย1มันจะได้หมดอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้นะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนเขียนให้อยู่ในรูปการคูณเราก็ไม่ต้องเขียน1อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าใครจะจอดแค่นี้ก็ได้ พอทราบว่าผลหารตัวสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะก็คือจบเลยเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเนาะแสดงว่าที่เราตัวหนังสือสีแดงอะนะคะที่มันเป็นจำนวนเฉพาะที่เราหยิบมาเป็นตัวหารเนี่ยก็จะเป็นจำนวนที่ เอามาเขียนแยกตัวประกอบของ210ได้ทั้งหมดนั่นเอง ถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปการคูณเนาะ210นะคะก็จะเท่ากับ2คูณ3คูณ5และคูณ7 เรียบร้อยโอ้โหบัง210ก็จะเท่ากับ2คูณ3คูณ5คูณ7นั่นเองค่ะ ทีนี้เนาะถ้านักเรียนลองเปรียบเทียบนะคะกับวิธีการใช้แผนภาพต้นไม้เนาะเราก็อันนี้คุณครูลองนะคะ แยก รอบแรกด้วยแม่2ใช่ไหมจับคู่กับ105นะคะจากนั้นก็แยกออกมานะคะได้เป็น105เนาะก็แยกออกมาได้เป็น3คูณกับ35รอบต่อมาก็แยก35ออกมาได้เป็น5คูณ7นะคะสุดท้ายแล้วเนาะมันก็คือ2คูณ3คูณ5คูณ7เห็นไหมไม่ว่าเราจะแยกตัวประกอบนะคะด้วยวิธีไหนนะคะคำตอบสุดท้ายมันจะเหมือนกันเนาะก็คือแผนภาพต้นไม้หรือหารสั้นมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะคะแล้วแต่ความถนัดของเรานี่เมื่อกี้ของคุณครูนะ เริ่มต้นด้วยแม่5ใช่ไหมคะแต่อันนี้รอบนี้ของครูเริ่มด้วยแม่2เนี่ยไม่ว่าเริ่มด้วยแม่ไหนเนาะสุดท้ายแล้วนะคะถ้าเราหารถูกนะคะคำตอบก็จะออกมาเหมือนกันเลยจ้า เดี๋ยวต่อมานะคะนักเรียนลองลงมือทำเนาะในใบงานของพวกเรานะคะใบงานใบเดิมนะคะแต่ว่าคราวนี้เป็นข้อที่3นะคะอยู่หน้าด้านหลังเนาะด้านบนนะคะข้อที่3เขาให้เราแยกตัวประกอบนะคะโดยใช้ วิธีที่เราเรียนกันวันนี้นะคะก็คือการใช้การหารสั้นนั่นเองเนาะ ถ้าเราเปิดมาก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมคะมีอยู่ทั้งหมด6ข้อย่อยนะคะไม่ยากจนเกินไปเนาะ ถ้าใช้วิธีหารสั้นย้ำอีกทีนะคะก็คือเราจะต้องมีจำนวนเฉพาะวางเรียงกันอยู่ในใจของเราอยู่แล้วนะคะเพื่อที่เราจะได้หยิบจำนวนเฉพาะเหล่านั้นมาใช้ในการหารได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องจำจำนวนเฉพาะให้ได้แล้วนะคะถ้าเราจะทำด้วยวิธีนี้เนาะ เดี๋ยวคุณครูฝากให้ทำด้วยนะคะฝากให้ทำ20 นาทีstop คลิปนะจ๊ะแล้วก็ทำให้เรียบร้อยให้ครบทั้ง6ข้อเลยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
Few moments later.
โอเคนะคะ ก็ ถ้าจะทำเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะทั้ง6ข้อนะคะ วิธีนี้ก็คล้ายๆกับตอนแผนภาพต้นไม้เนาะก็คือจำนวนที่ เราเขียนในตอนเริ่มต้นนะคะกับของคุณครูมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าตอนสุดท้ายแล้วนะคะตอนจบอะคำตอบมันจะเป็นคำตอบเดียวกันนะคะไม่ว่าเราจะเริ่มหารด้วยจำนวนอะไรก็ตามเนาะขอแค่ว่าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็เราหารได้ถูกต้องนะคะคำตอบสุดท้ายมันจะเหมือนกัน ดูข้อแรกเลยนะคะ24ค่ะ 24 ที่พื้นที่มันอาจจะเล็กนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย 24 เนาะ เครื่องหมายหารสั้นใช่ไหมคะ หารด้วยอะไรก็ได้นะคะ ง่ายสุดแอบใบ้ให้เนาะว่าใช้แม่ 2 ง่ายสุดนะคะ ถ้าเป็นเลขคู่จับกับแม่ 2 ก่อนเลยง่ายมาก 2 หารก่อนเลยนะคะ 2 1 2 2 2 4 เห็นไหม เราหารบ่อยๆ เดี๋ยวก็ ชำนาญขึ้นเองนะคะ ถ้าใครยังจำการหารสั้นได้ไม่แม่นยำเนาะ ฝากไปทบทวนด้วยนะคะ ต่อมานะคะ 12 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ก็เลยต้องหารต่อนะ หารด้วย 2 อีกเช่นเดียวกัน เพราะว่า 12 เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมคะ เอา 2 ไปคู่เลย 12 เนาะ หารด้วย 2 นะคะ ได้ 6 ใช่ไหม 6 2 12 จากนั้นนะคะ 6 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะอีกเนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถหารต่อได้อีก เอา 2 ก็ได้เช่นเดียวกันใช่ไหม 2 3 6 ใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วเนาะ ผลหารกลายเป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ 3 นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ 24 นะคะ ก็จะ สามารถนำมาเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะได้แล้วนะคะ 24 ก็จะเท่ากับ 2 คูณกัน 3 ตัวนะคะ แล้วก็ 3 อีก 1 ตัว เรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะคะ แก้ไขความเข้าใจของตัวเองเนาะ ถ้าผิดแต่ถ้าถูกก็โอเคยอดเยี่ยมมากเลยนะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ 27 หารด้วยอะไรดี โห หลักหน่วยไม่ใช่เลขคู่อ่ะ มันเป็นเลข 7 ใช่ไหมคะ ถ้า 2 ไม่ได้ลองขยับไปหาเพื่อน 2 ดูเนาะ ก็คือ 3 นะคะ ว่า 3 อ่ะน่าจะได้ไหมนะคะ 9 3 27 ไง ใช่ไหม แล้วแม่ 3 ได้นะ เอา 3 ก่อนเลยนะคะ 3 อะไรที่ 27 เนาะ ก็ 9 จากนั้นก็ 9 ก็หารต่อด้วย 3 โดยอัตโนมัติเลยนะคะ เลข 9 นี่มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่อยู่กับเขาได้เนาะ ก็คือแม่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ 27 หารออกมาแล้วก็จะได้เป็น 3 ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แยกออกมาได้เป็น 3 ทั้งหมด 3 ตัวเนาะ เขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้เช่นเดียวกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 นะ 45 ค่ะ ถ้านักเรียนรู้สึกว่าคุณครูพูดเร็วเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเหมือน ตรวจสอบคำตอบในแบบฝึกหัดเฉยๆเนาะ ถ้านักเรียนรู้สึกว่าพูดเร็วไปก็ลองย้อนคลิปกลับไปฟังอีกรอบนึงได้นะคะ 45 นะคะ ถ้าลงท้ายสังเกตเลขลงท้ายก่อนนะ ไม่ใช่เลขคู่ใช่ไหม แม่ 2 ก็ไม่ได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้ก่อนจะไปแม่ 3 เนาะ ลองสังเกตดูมันเป็นเลข 5 นะคะ เลข 5 มันก็มีอยู่แม่เดียวแหละที่คู่กับเขาได้ ก็คือแม่ 5 นั่นเอง อ่ะ 5 อะไรได้ 45 นะคะ 5 8 40 5 9 45 เนาะ เห็น 9 ปุ๊บ เอา 3 จับล็อกเลยนะคะ อ่ะ ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดแล้วเนาะ 45 ก็จะสามารถเขียนได้เป็น 3 คูณกัน 2 ตัวนะคะ แล้วก็ 5 อีก 1 ตัว อ่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ 63 63 เอาอะไรมาหารดีนะนะคะ 63 เนาะ เลข 3 ไม่ใช่เลขคู่ อ่ะ แม่ 2 ไม่ได้ ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่ใช่แม่ 5 ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เลข 5 กับเลข 0 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นลองเพื่อนแม่ 2 ดูนะคะ ก็คือแม่ 3 นะคะ แม่ 3 แม่ 3 ดูว่าได้หรือเปล่า นักเรียนลองหารก่อนก็ได้นะ ถ้ามันไม่ลงตัวแล้วเราค่อยลบเปลี่ยนก็ได้นะคะ อ่ะ 3 หารก่อนเนาะ 3 1 3 3 2 6 ใช่ไหม อ่ะ ได้นะคะ จากนั้นเหลือเลข 3 อีกตัวหนึ่งก็ 3 1 3 ได้พอดี เห็นไหม จากนั้นนะคะ 21 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนาะ เราต้องหารต่อนะคะ เอาอะไรหารดีนะ 21 นะคะ แม่ 2 ไม่ได้ แม่ 5 ไม่ได้ ใช่ไหม ก็ลองแม่ 3 อีก 3 อะไรได้ 21 เนาะ 3 7 21 พอดีใช่ไหมคะ ซึ่งเลข 7 ก็เป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้วเนาะ หารต่อไม่ได้แหละ ก็หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น 63 เนาะ ก็จะเขียนอยู่ในรูปการคูณนะคะ หรือว่าการแยกตัวประกอบนะคะ ได้เป็น 3 คูณกัน 2 ตัว แล้วก็คูณ 7 อีก 1 ตัวนะคะ อ่ะ โอเค ข้อที่ 4 นะ ประมาณนี้นะคะ เหมือนยากนะ แต่ก็ง่ายนะวิธีเนี้ยนะคะ ก็บางคนอาจจะชอบแผนภาพต้นไม้นะคะ บางคนอาจจะชอบวิธีหารสั้นเนาะ แล้วแต่นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นะคะ 99 99 ตัวเลขที่มันเป็นเลขคุณครูเรียกว่าอะไร เลขเบิ้ลละกันนะคะ เลขเบิ้ล เช่น 1 1 2 2 3 3 4 4 อ่ะ มันมีอยู่แม่เดียว <laughs> บนโลกใบนี้นะคะ ที่คูณยังไงมันก็จะออกมาเป็นเลขเบิ้ลเนาะ แถมแม่นั้นนะคะ ยังเป็นจำนวนเฉพาะอีกด้วยเนาะ เหมาะสำหรับการเอามาหารเป็นอย่างยิ่งนะคะ คราวนี้คุณครูมองข้ามแม่ 2 แม่ 3 แม่ 5 มาเลยเห็นปะ ถ้าเราคุ้นเคยกับจำนวนเฉพาะหน้าตาของจำนวนเฉพาะนะคะ แล้วก็แม่สูตรคูณเนาะ จะทำให้เรามีข้อสังเกตเหล่านี้แหละนะคะ ได้เร็วขึ้น โอเคไหม ซึ่งแม่นั้นก็คือนะคะ แม่ 11 นั่นเองนะคะ เพราะว่าแม่ 11 อะท่องอะไรมันก็ได้เป็นเลขเบิ้ลใช่ไหม คราวนี้มาเป็น 99 โอ้โห ง่ายเลย เอา 11 เข้าไปจับเลยนะคะ 11 อะไรได้ 99 เนาะ ก็ 11 9 99 นะคะ เลข 9 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนาะจับหารต่อนะคะ3คูณ3ได้9อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่า 11 แล้วก็ 3 แล้วก็ 3 เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลยนะคะ 99 ก็จะสามารถเขียนในรูปการแยกตัวประกอบเนาะได้เป็น 3 คูณกัน 2 ตัวนะคะแล้วก็ 11 อีก 1 ตัว เรียบร้อย โอเคนะ ตรวจสอบคำตอบของตนเองได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะต่อมาข้อสุดท้ายแหละเนาะข้อสุดท้ายสำหรับวิธีการนี้นะคะก็คือ216ค่ะเอามาเขียน ตั้งเป็นตัวตั้งก่อน แล้วทีนี้ค่อยหาตัวหารนะคะหลักหน่วยเป็นเลข6นะเลข6เป็นเลขคู่ใช่ไหมคะเลขคู่จับคู่ด้วยแม่2ง่ายสุด ไม่ต้องคิดเยอะนะคะจับด้วยแม่2ไปก่อนเลยเนาะเป็นเลขคู่นะคะ2เผื่อใครลืมอ่ะท่องสูตรคูณตัวหน้านะจ๊ะให้ใกล้ตัวข้างในไล่จาก หลักที่อยู่ด้านหน้าสุดไปก่อนเนาะ2อะไรได้2อย่างเงี้ยนะคะ2 1 2โอเคไหม2 1 2ไม่มีการทดไปหลักถัดไปเนาะจากนั้นก็ท่องเหมือนเดิมค่ะ2อะไรได้1ไม่มีถูกไหม2อะไรได้1นะคะถ้าไม่มีใส่เลข0ไว้ก่อน ก็คือมันไม่มีไง2อะไรได้1ก็คือ2มันก็ต้อง0เพราะมันไม่มี2อะไรได้1ใช่ไหมคะ จากนั้น1ที่ว่าเราก็รวบทดไป ในหลักสุดท้ายเลยเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่พอใช่ไหม เราก็รวบทดไปหลักสุดท้ายเลยนะคะกลายเป็น2อะไรได้16เนาะ ก็2 8 16โหถ้าใครไม่แน่ใจก็อยากจะลองแอบทดอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยลองแอบทดก็ได้นะทดหารยาวไว้ข้างๆโอเคนะ เผื่อใครอยากลองตรวจสอบการทดหารสั้นของตัวเองนะคะ ทดหารยาวไว้ข้างๆก็ได้จะได้เช็คได้เนาะ ทีนี้หารเรียบร้อยออกมาแล้วนะคะได้เป็น108นะคะก็ หารต่อแน่นอนไม่ใช่จำนวนเฉพาะแน่ๆนะคะ เลข8เป็นเลขคู่เนาะคุณครูใช้แม่2ต่อนะคะ2 50 2 4 8อันเนี้ยนะหมายถึง2อะไรได้10เนาะก็2 50นะคะแล้วก็2อะไรได้8ก็2 4 8โอเคนะ จากนั้นนะคะผลหารได้เป็น54 54ก็ยังเป็นเลขคู่อยู่นะคะเอาแม่2หารต่ออีกเนาะ2 2 4เรามีอยู่5นะคะทดไปหลักถัดไป1ตามทันไหมตามทันไหม 2 อะไรได้ 5 เนาะ 2 2 4 ใช่ไหมคะ แต่เรามีอยู่ 5 มันก็เลยมีเศษ 1 เนาะ ทดไปหลักถัดไปนะคะ จากนั้น 2 อะไรได้ 14 อ่านเป็น 14 นะ เพราะว่ามีตัวเลขที่ทดอยู่ด้านหน้านะคะ 2 อะไรได้ 14 ก็ 2 7 14 ถูกไหม จากนั้นถ้าไม่แน่ใจว่าใช่จำนวนเฉพาะไหมนะคะ ก็ลองท่องสูตรคูณสักแม่หนึ่งว่ามีอะไรที่ลงที่ 27 ไหมนะคะ ซึ่งมันก็จะมีแม่ 3 ถูกไหม 3 คู่กับ 9 ใช่ไหมคะ 9 3 27 เนาะ เราก็หารต่อได้เลย จากนั้นพอเห็น 9 ก็แน่นอนแล้วว่าต้องคู่กับ 3 แน่ๆนะคะ แล้วก็หมดแล้ว เพราะว่าผลหารสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงว่าหมดละครบละนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ 216 นะคะ โอ้โห ยาวนิดนึงนะ ยาวนิดนึงนะคะ เขียนออกมานะคะ คุณครูขอขยับไปด้านข้างก็ได้เนาะ 216 นะคะ ก็จะเท่ากับ 2 คูณกันทั้งหมด กี่ตัวเนี่ย 3 ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็ 3 คูณกันอีก 3 ตัว ครบแล้ว ครบแล้วเขียนเป็น 2 บรรทัดเนาะที่ไม่พอขออภัยด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ 6 ข้อเนาะ ตรวจสอบคำตอบของตนเองให้เรียบร้อยนะคะ ใครไม่เข้าใจข้อไหนเนาะ ลองย้อนกลับไปฟังดู ถ้าฟังหลายรอบแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะคะ ทักมาถามคุณครูได้เลยนะ ฝากตรวจคำตอบของหน้านี้นะคะ ด้วยเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนอาจจะงงว่า อ้าว แล้วมันจะเหลือข้อด้านล่างถูกไหมที่เรายังไม่ได้ทำใช่ไหมคะ ข้อด้านล่างเนาะคำสั่งของเขาก็คือให้นักเรียนเขียนแยกตัวประกอบของจำนวนเหล่านี้นะคะ แต่เขาไม่ได้กำหนดวิธีการถูกไหม ซึ่งพวกเราอะเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ วิธีการแยกตัวประกอบทำได้2วิธีเนาะ ก็คือแผนภาพต้นไม้นะคะ กับการใช้การหารสั้นเนาะเราอยากจะเลือกวิธีไหนก็ได้นะคะ ในการทำข้อด้านล่างนี้เนาะ 6 ข้อนะคะ แล้วแต่เราชอบ เราทำมาแล้วนี่ 2 วิธีใช่ไหมล่ะ โดนเขาบังคับให้ทำไปทั้ง2วิธีแหละเนาะ แต่คราวนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกค่ะ เอาวิธีไหนก็ได้นะคะ ที่เราถนัด ไม่ต้องทั้ง 6 ข้อไม่จำเป็นว่าต้องใช้วิธีเดียวกันหมดนะคะ บางจำนวนอยากจะใช้แผนภาพต้นไม้ บางจำนวนอยากจะใช้ การหารสั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยเนาะ แล้วก็เขียน ตอบให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะให้เรียบร้อยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ 6 ข้อนี้เนาะ